แล้วตอนที่แบบนั่งกินไก่ร้านสีแดงอยู่อ่ะเขาก็เล่าประมาณว่าเขาหันมาถามหนูทุกคนคือกินไก่อยู่งี้แล้วก็หันมา แล้วก็ถามว่า เฮ้ย เป็น BNK เลยเหรอแล้วหนูก็บอกว่าอ๋อค่ะอาจารย์ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่า มันนานแล้วนะมันนานเขาก็หั่นไก่ <laughs> บอกว่าเฮ้ยวงนี้มันก็นานแล้วนะแบบกี่ปีนะ6 7 8แล้วป่ะอาจารย์รู้สึกว่ามันนานมากแล้วหนูก็บอกอ๋อเพิ่งครบรอบ7 ปีไปค่ะอาจารย์เนี่ยเพิ่งไปงานมาเลยแล้วเขาก็แบบเฮ้ยใช่ไหมสมัยก่อนอะอาจารย์อะก็ไปนะงานจับมืออะไรเงี้ยไป ขำเลย ตกใจแล้วก็แบบเนี่ยสมัยก่อนอาจารย์ก็ไปนะงานจับมืออาจารย์อะเคยไปเจอนักศึกษาอยู่ในเลนจับมือด้วยสมัยก่อนนะอาจารย์ไปงานจับมือ ใครนะแบบโมบายก็คือหมายถึงพี่โมบายอะไรอย่างงี้ <laughs> พี่โมบายทุกคนอาจารย์โอเคพี่โมบาย แล้วก็พูดมันว่าแบบเคยมี นักศึกษาคนนึงมาแบบปั้นโมเดลแบบว่ามายื่น port เลยแบบปั้น 3D อะทุกคนแบบทั้ง port อะเป็นพี่โมบายทั้ง port เลยอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็แบบ ชอบชอบชอบแบบคือหมายถึงว่าอาจารย์เขาก็ชอบด้วยงานผลงานอะแล้วก็ชอบแบบพี่โมบายด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าแบบสมัยนั้นอะไปเจอนักศึกษาในแถวในงานอะไรเงี้ยบ่อยมาก ตลกมากทุกคนคืออาจารย์ตลกจริงๆแบบตลกมาก แฟนคลับรุ่นแรกได้ใส่ชุดซิลคุกกี้ไม่ได้อวดอ่ะ <laughs> อาจารย์แอบดูอยู่ปะเนี่ยถ้าพี่คนไหนแอบดูอยู่นะคะงดฟ้องนะคะทุกคนห้ามเอาไปบอกนะคะแต่อาจารย์เขาตลกมากจริงๆทุกคนแบบตลกมาก